ฝนตกพรำๆกลางดึก ไหมรีบเก็บของใส่กระเป๋าใบเก่าใบเดียวที่เธอมี ลูกชายวัย5 ขวบกำลังนั่งงงๆบนฟูกบางๆที่พื้น แม่เราจะไปไหนกันเหรอครับ ไปอยู่ที่ที่ไม่มีคนตะคอกใส่แม่ทุกวันลูก ไปเริ่มต้นใหม่กันนะพีท เสียงตะโกนจากห้องข้างๆดังลั่น ไหม จะหนีไปไหนวะ กลับมานี่ ไหมกัดฟัน น้ำตาคลอ รีบจูงมือลูกออกมาทางประตูหลัง ไม่มีอะไรติดตัวนอกจากเงินไม่กี่ร้อย กับความหวังว่าจะเจอที่ใหม่ที่คนไม่รู้จักเธอ ไม่รู้ว่าเธอเป็นผู้หญิงมีลูกติดที่ถูกผัวเก่าทิ้งเหมือนเศษขยะ เธอกับลูกนั่งรถข้ามจังหวัด มาลงที่หมู่บ้านเล็กๆในหุบเขา สถานที่ที่เคยได้ยินจากแม่ค้าในตลาดว่าเงียบสงบ มีไร่ชาเยอะ และค่าครองชีพไม่สูง วันรุ่งขึ้น ไหมอุ้มน้องพีทเดินเข้าตลาดเล็กๆ หวังว่าจะมีใครให้เธอช่วยล้างจาน หาบของ หรืออะไรก็ได้ เพื่อให้ลูกไม่ต้องอด พี่คะ มีงานจ้างไหมคะ ล้างจานก็ได้ ขายของก็ได้ หนูทำได้หมดเลยค่ะ นี่เอ็งมากับลูกหรือวะ แม่ค้าเสียงเข้ม ถามพลางมองเด็กชายที่ยืนซบแม่ ค่ะ ลูกชายหนูเอง แม่ค้าคนนั้นส่ายหน้าเบาๆ งานล้างจานมีแต่ค่าแรง ไม่พอซื้อข้าวสองคนหรอกนะ ไหมยิ้มจางๆพยักหน้า แล้วพาลูกเดินออกมาเงียบๆ ขณะที่เดินกลับไปทางทางเดินริมไร่ แม่ลูกก็เจอกับเสียงเบรกรถกระบะกระทันหัน เอ้ย ระวังหน่อย ขอโทษค่ะ ไหมรีบก้มหน้ากอดลูกแน่น ลูกไม่เป็นไรใช่ไหม ชายหนุ่มร่างสูง ในชุดเสื้อเชิ้ตแขนพับ กับรองเท้าบูทลุยไล่รีบลงมาดู เด็กชายพีทมองเขาตาแป๋ว พี่ลุงใจดีจังครับ ปราบหัวเราะเบาๆ ไม่ได้เป็นลุงนะครับ เรียกพี่เถอะ ไม่ขอโทษแล้วขอโทษอีก เขาจึงพาแม่ลูกขึ้นรถไปส่งที่พักชั่วคราว ซึ่งเขาเป็นเจ้าของอยู่หลังไร่ ถ้าไม่มีที่ไป อยู่ห้องพักท้ายไร่ก่อนก็ได้นะ ค่าห้องไม่คิดหรอก หนูเกรงใจค่ะ ไม่ต้องเกรงใจหรอก แถวนี้มีแต่คนใจดี ไม่กัดใครหรอก เธอมองหน้าชายหนุ่มอีกครั้ง เขาไม่ยิ้มแต่อ่อนโยนในแววตา ต่างจากดนัยโดยสิ้นเชิง วันต่อมา ไหมได้เริ่มช่วยงานในไร่ชาอย่างขันแข็ง จัดใบชา ช่วยเตรียมของ น้องพีทก็เล่นอยู่ใกล้ๆ ไม่ซน ไม่ร้องไห้ ลูกสาวเหรอ คนงานคนหนึ่งถาม ลูกชายค่ะ ชื่อน้องพีซ น่ารักดีนะ เรียบร้อยไม่เหมือนเด็กชายทั่วไป ในมุมหนึ่ง ปราบมองภาพแม่ลูกอย่างเงียบๆ สายตานิ่งๆของเขาเริ่มเปลี่ยนจากความสงสารเป็นความสนใจ เย็นวันนั้น ปราบมอบข้าวกล่องสองกล่องให้ไหมสำหรับเราสองคนนะ ขอบคุณค่ะคุณปราบ ไม่ต้องเรียกคุณก็ได้ เรียกปราบเฉยๆก็พอ เธอยิ้มอย่างเขินๆ ก่อนจะพาลูกกลับห้องพักเล็กๆที่ไม่มีอะไรหรูหรา แต่ก็อบอุ่นขึ้น เพราะเสียงหัวเราะของเด็กน้อย กลางคืนวันนั้นขณะที่ไหมนั่งเย็บผ้าให้ลูก พีทเงยหน้าขึ้นถาม แม่ครับ เราจะอยู่ที่นี่นานไหม ถ้าพระเจ้ายอมให้แม่ได้เริ่มต้นใหม่ เราจะอยู่กันที่นี่นานๆเลยลูก ไหมมองหน้าลูกชาย น้ำตาคลอ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่มันคือความหวัง เสียงนกร้องยามเช้า ปลุกไหมให้ลืมตาขึ้น เธอค่อยๆลุกจากฟูกบางๆ แล้วมองดูใบหน้าของน้องพีชซึ่งยังหลับอยู่ มือเล็กๆกำผ้าห่มไว้แน่น เธอยิ้มบางๆ และลุกไปต้มข้าวต้มให้ลูกก่อนจะเตรียมตัวออกไปทำงาน ไร่ชาที่ทอดตัวยาวสุดสายตา เริ่มมีแสงแดดอ่อนๆส่องลงมา ไหมขอทำงานแทนค่าที่พัก ปราบไม่ได้ว่าอะไร กลับจัดตารางให้เธอค่อยๆเรียนรู้งาน แรกๆ คนงานในไร่มองเธอแปลกๆ แต่พอเห็นความขยันขันแข็ง ความสุภาพ และรอยยิ้มของน้องพีท คนในไร่ก็เริ่มเปิดใจ แม่ครับ หนูช่วยกวาดลานให้แล้วนะ เก่งมากครับคนเก่ง ไหมย่อตัวลูบหัวลูก น้องพีทนี่ไม่เหมือนเด็กในเมืองเลยเนอะ คนงานคนหนึ่งเอ่ย เขาโตกับแม่คนเดียวค่ะ ไม่ค่อยได้เล่นกับใครเท่าไหร่ วันหนึ่งปราบเดินมาดูงานในไร่ เห็นไหมกำลังแบกตะกร้าหนัก เขาเดินเข้ามาโดยไม่พูดพร่ำ ยื่นมือมาช่วยทันที หนักขนาดนี้ทำไมไม่บอกคนอื่นช่วย หนูเกรงใจค่ะ งานของใครของมัน หนูทำได้ เธอไม่ได้มาใช้แรง เธอมาทำงานไม่ต้องฝืนจนเจ็บตัว คำพูดเรียบๆ แต่ตรงไปตรงมาของปราบทำให้ไหมรู้สึกอบอุ่นแปลกๆ ราวกับมีใครมองเห็นว่าเธอเหนื่อยจริงๆ โดยไม่ต้องพูดออกมา วันเสาร์บ่ายแก่ๆ รถเก๋งคันหรูเลี้ยวเข้ามาในไร่ เสียงแตรดังขึ้นสองครั้ง คนงานรีบลุกขึ้นยืนตรงแทบพร้อมกัน คุณนวลมาแล้วครับ คุณนวลแม่ของปราบ ลงจากรถอย่างสง่างาม เสื้อผ้าเรียบหรู ใบหน้าตึงๆ ที่ชอบจับจ้องทุกอย่าง ราวกับมองหาข้อบกพร่อง ไหมกับน้องพีทยืนอยู่ไม่ไกล แม่มาทำไมไม่บอกผมก่อน ปราบเดินเข้าไปทัก แค่อยากแวะมาดูว่าไร่ที่ลูกชายฉันดูแลมันเป็นยังไงบ้าง สายตาของคุณนวลกวาดไปรอบๆ จนมาหยุดที่ไหมและเด็กชาย นั่นใคร เธอชื่อไหม มาทำงานใหม่ ปราบตอบสั้นๆ เอ๊ะ มีลูกติดด้วย น้ำเสียงของนวลไม่ปิดบังความรู้สึก ใช่ครับ เด็กดีมากๆเลย แม่จะชอบเขาแน่ๆ อย่าคิดว่าแม่จะใจอ่อนง่ายๆ แค่ผู้หญิงมีลูกติดมาเกาะชาย แม่เห็นมานักต่อนักแล้ว ไหมยืนอยู่ไม่ไกลนัก ได้ยินทุกคำชัดเจน เธอเมมปากแน่น ก้มหน้ารับความจริงอย่างเงียบงัน เย็นวันนั้น ปราบเอาผ้าขนหนูมาส่งให้ที่ห้องพัก เธอกำลังต้มข้าวให้ลูกกิน คุณแม่ของคุณคงไม่ชอบหน้าไหมเท่าไหร่ เธอไม่ต้องใส่ใจแม่มากหรอก แม่เป็นคนหัวโบราณ แต่ใจดี ถ้ารู้จักเธอมากกว่านี้ เดี๋ยวก็เข้าใจเอง ฉันกลัวไม่อยากให้ใครคิดว่าฉันจะมาแย่งอะไรไปจากลูกชายเขา ไม่มีใครแย่งอะไรจากผมได้หรอก ถ้าผมไม่ให้ ไหมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดเบาๆ ขอบคุณนะคะที่เมตตาฉันกับลูก ปราบไม่ได้พูดอะไรอีก แค่พยักหน้าแล้วเดินจากไปเงียบๆ แต่ท่ามกลางความเงียบ ไหมกลับได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นดัง คืนนั้นน้องพิษนอนซบอกแม่กระซิบเบาๆ แม่ครับ พี่ปราบใจดีเหมือนพ่อไหมนะ แม่ก็ไม่รู้ลูก แต่ถ้าใจดีเท่านี้ไปเรื่อยๆ แม่ว่าเขาจะดีกว่านี้ก็ได้ ไหมลูบผมลูกเบาๆ แล้วเงยหน้ามองแสงจันทร์นอกหน้าต่าง แม้จะยังไม่รู้ว่าชีวิตจะพาเธอไปเจอกับอะไร แต่เธอรู้แล้วว่าผู้ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้มองแค่อดีตของเธอ อย่างตัดสินนั้นมีอยู่จริง เสียงช้อนกระทบจานดังกริกเบาๆ บนโต๊ะอาหารไม้สักตัวเก่า ที่เคยใช้ในบ้านใหญ่ทุกวันอาทิตย์ วันนี้มีเพียงคุณนวลกับลูกชายสองคน แม่แก่ขึ้นทุกวันนะปราบ อยากเห็นลูกมีครอบครัวก่อนจะหลับตา แม่ก็รู้ผมไม่ใช่คนที่อยากมีครอบครัว แล้วหญิงคนนั้นล่ะ แม่เห็นสายตาแกที่มองเธอ ไม่ใช่แค่ลูกจ้างแน่ๆ ปราบนั่งเงียบไม่ตอบอะไร เขาไม่ชอบพูดมาก โดยเฉพาะเรื่องความรู้สึก ถ้าไม่คิดจริงจัง ก็ให้เขาออกจากไร่ไปซะ แม่ไม่อยากให้ใครมาฉวยโอกาสความใจดีของลูก แม่กำลังดูถูกผู้หญิงที่ดูแลลูกคนเดียวมาตลอด5 ปีอยู่นะ คำพูดเรียบๆของปราบทำให้คุณนวลนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะวางช้อนลงและลุกขึ้นจากโต๊ะ คืนนั้นปราบนั่งมองไร่ชาเงียบๆ ดวงไฟสลัวจากบ้านพักของไหมยังเปิดอยู่ เขาลุกขึ้นเดินไปเคาะประตูเบาๆ คุณปราบ ไหมเปิดประตูเล็กน้อย พอเห็นเป็นเขาก็ขยับเปิดกว้าง ขอคุยด้วยหน่อย ทั้งสองนั่งตรงระเบียงไม้หน้าห้อง กลางอากาศเย็นๆของเช้าตรู่ ไหมรู้สึกว่าบรรยากาศแปลกกว่าทุกวัน แม่ผมอยากให้ผมแต่งงาน ค่ะ ไม่ต้องตกใจ ฉันแค่กำลังจะบอกว่า ถ้าฉันแต่งงานกับเธอ แม่จะเลิกจับผิด เลิกกดดัน และเธอจะได้อยู่ที่นี่อย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะถูกไล่ออกไปวันไหน ไหมนิ่งอึ้ง รู้สึกทั้งสับสนและตกใจ นี่คุณพูดเหมือนจะแต่งงานแบบทำสัญญา เรียกว่าข้อตกลงก็ได้ เธอได้อยู่ที่นี่ ลูกเธอก็เรียนหนังสืออย่างมั่นคง ส่วนฉันได้ทำให้แม่พอใจแค่นั้น เธอหลบตา คำว่าข้อตกลง มันช่างเย็นชาและห่างไกลจากสิ่งที่เธอเคยฝันถึง แต่ภาพน้องพีทกำลังนั่งกินข้าวในห้องเช่าแคบๆผุดขึ้นในหัว แล้วถ้าฉันปฏิเสธล่ะคะ ฉันก็ยังให้เธออยู่ที่นี่ แต่แม่จะไม่ยอมแน่ และมันจะไม่มีวันสงบลง ไหมนิ่งไปนานก่อนจะพยักหน้าเบาๆ ถ้ามันจะทำให้ชีวิตลูกดีขึ้น ฉันก็ยอมค่ะ1 เดือนผ่านไป งานแต่งงานเล็กๆในโบสถ์ของหมู่บ้าน ถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่าย ไม่มีญาติของไหม มีเพียงพีทที่ใส่ชุดสูทตัวจิ๋วยืนข้างแม่ มือจับชายกระโปรงแน่น คุณนวลมาในงาน แต่ไม่ยิ้ม ไม่พูดอะไรนอกจากคำว่า ขอบใจนะปราบ หลังพิธีจบลง ทั้งสองกลับมาที่บ้านหลังเล็ก ซึ่งปราบจัดไว้ให้ ไหมเดินเข้าห้องอย่างเงียบๆ ไม่ต้องเกรง แค่เราทำหน้าที่ตามข้อตกลง จ้า ฉันจะไม่ทำให้คุณลำบากใจ ในบ้านหลังนี้ เธอมีสิทธิ์เท่าฉัน พีทด้วย เราจะอยู่กันแบบเรียบง่าย อย่าไปคิดอะไรมาก ไหมยิ้มจางๆ ก้มศีรษะแล้วเดินเข้าห้องพร้อมลูกชาย คืนนั้นน้องพีทนั่งเล่นตัวต่อเงียบๆ ก่อนจะเงยหน้าขึ้นถามแม่ แม่ครับ แม่แต่งงานกับคุณปราบเหรือครับ แม่กับพี่ปราบแต่งงานกันแล้วจ้า งั้นพี่ปราบเป็นพ่อผมหรือยัง ยังลูก แต่เขาเป็นคนใจดีที่จะอยู่กับเราไปอีกนาน ไหมลูบหัวลูกเบาๆ พยายามกลั้นน้ำตา ความรู้สึกอุ่นวาบในอก ผสมปนเปกับความกลัว ข้างนอกบ้าน ลมพัดเย็นสบาย ใบชาร่วงหล่นกรอบแกรบ ปราบยืนอยู่ริมระเบียง มองท้องฟ้าเงียบๆ เขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าข้อตกลงนี้จะนำไปสู่แค่ความพอใจของแม่ หรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของบางอย่างในหัวใจ ที่เขาไม่เคยยอมรับ ข้าวเช้าเสร็จแล้วจ้ะคุณแม่ ไหมวางถ้วยโจ๊กร้อนๆลงตรงหน้าโต๊ะอาหาร พร้อมยกน้ำชาตามมาอย่างคล่องแคล่ว เธอตื่นแต่เช้า ทำอาหารทุกวัน เพราะอยากให้คุณนวลเห็นความตั้งใจ คุณนวลมองอาหารเพียงครู่ก่อนจะเอ่ยเสียงเรียบแต่เย็น แม่ไม่กินโจ๊กใส่ขิงเยอะขนาดนี้ คิดจะให้แม่ไอจนล้มไปเลยหรือไง ไหมชะงักแต่ยังยิ้มบางๆ หนูขอโทษจ้ะหนูจะจำไว้ ปราบเดินลงมาพอดี เห็นสีหน้าไหมก็พอจะเดาออก แต่เขาไม่พูดอะไร เขารู้ดีว่าการบังคับให้แม่ยอมรับใครสักคนไม่ง่าย วันหนึ่ง คุณนวลเดินตรวจรอบไร่ เห็นไหมกำลังเก็บใบชาอย่างตั้งใจ มือเปื้อนดิน เสื้อมีคราบเหงื่อ เป็นสะใภ้หรือเป็นคนงานกันแน่ จะทำตัวต่ำขนาดนี้เพื่ออะไร ฉันแค่อยากช่วยแบ่งเบาภาระค่าจ้างคนงานค่ะ ไม่ต้องเสแสร้ง เธออยากได้ใจปราบใช่ไหมล่ะ แต่จำไว้นะ ถึงเธอจะใส่ผ้าถุง แต่คนจะดูแค่เปลือกยังไงก็เห็นว่าเธอเป็นผู้หญิงลูกติดอยู่ดี คำพูดบาดลึกกว่าใบมีด ไหมยืนนิ่ง น้ำตาคลอ แต่มิไหลออกมา เธอก้มหน้ารับคำด่าอย่างเงียบงัน ค่ะ หนูอาจเป็นแม่ลูกติด แต่หนูจะไม่เป็นคนที่ทำร้ายใครเพื่อตัวเองแน่นอน กลางคืนวันหนึ่ง น้องพีทนั่งอยู่กับปราบบนระเบียงบ้าน มือเล็กๆกำลังพับกระดาษ พี่ปราบครับ หือ ถ้าผมเรียกพี่ว่าพ่อจะได้ไหม ปราบเงียบไปนาน เหลือบมองเด็กน้อยที่เงยหน้ามองเขาด้วยความเชื่อใจเต็มเปี่ยม เรียกสิ ถ้านั่นคือสิ่งที่หนูอยากเรียก งั้นพ่อครับ ผมอยากให้พ่อไปดูผมแสดงตอนวันเด็กได้ไหม พ่อไปแน่นอนลูก ไหมที่ยืนอยู่ในเงามืด เผลอยิ้มทางน้ำตา เธอไม่ได้คาดหวังอะไรเกินเลย แต่แค่นี้ลูกเธอก็มีความสุขแล้ว เช้าวันถัดมา คุณนวลกำลังรดน้ำต้นไม้ พอเห็นพีทวิ่งเข้ามาเกาะขาไหมก็ปลายตามอง วันนี้ไม่ไปโรงเรียน พีทปวดท้องนิดหน่อยจ้า หนูเลยให้หยุดพัก เด็กเมืองกรุงหรือไง แค่นี้ก็ออดออดแอดแอด นี่เธอเลี้ยงลูกยังไงถึงได้อ่อนแอแบบนี้ ไหมพยายามจะอธิบาย แต่เสียงน้องพีทพูดแทรกขึ้นมาก่อน คุณย่าครับ อย่าดุแม่เลย แม่ดูแลผมดีมากเลยนะครับ คุณนวลชะงัก เหลือบมองเด็กชายเล็กๆ ที่ยืนยืดอกปกป้องแม่ เหมือนจะพูดอะไร แต่ก็กลับกลืนคำลงคอ เย็นวันนั้น ขณะที่ปราบกลับจากดูไร่ เจอไหมที่นั่งซักผ้าเงียบๆข้างบ้าน มือเปื้อนฟองเต็มไปหมด ซักอะไรหนักนะ เสื้อผ้าลูกจ้ะ และผ้าปูที่นอนคุณแม่ หนูอยากให้บ้านสะอาด ทำทุกอย่างคนเดียวแบบนี้ ไม่เหนื่อยเหรอ เหนื่อยจ้ะ แต่ถ้ามันแลกมากับอนาคตของพีท ฉันก็ยอมเหนื่อย ปราบเงียบไป ก่อนจะนั่งลงข้างเธอและหยิบผ้าขึ้นมาช่วยซัก ไหมรีบห้าม อย่าเลยจ้ะ เดี๋ยวเสื้อคุณเปื้อนหมด เสื้อเปื้อนซักใหม่ได้ แต่ถ้าคนในบ้านไม่ช่วยกัน ใจมันจะเปื้อนยิ่งกว่า คำพูดนั้นทำให้ไหมต้องหันไปมองหน้าเขาอีกครั้ง และเผลอยิ้มออกมาอย่างไม่รู้ตัว คืนนั้นขณะนอนกล่อมลูก ไหมได้ยินเสียงพีทกระซิบ แม่ครับ ผมชอบอยู่ที่นี่จัง ทำไมล่ะลูก เพราะพ่อใจดี แล้วแม่ก็ยิ้มบ่อยขึ้น ผมอยากให้เรายิ้มแบบนี้ทุกวันเลย ไหมกอดลูกแน่น น้ำตาไหลเงียบๆ แม้จะยังไม่มีใครยอมรับ แต่แค่รอยยิ้มของลูก และสายตาของคนแปลกหน้า ที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่า เริ่มเข้ามาอยู่ในใจ ก็พอแล้ว เสียงฝนโปรยปลายบางเบายามเช้า ทำให้บรรยากาศไร่ชาดูสงบกว่าทุกวัน ปราบยืนมองม่านฝนจากระเบียงบ้าน ดวงตาเหม่อลอย ราวกับใจเขาไม่อยู่ตรงนั้น ในหัวของเขาเต็มไปด้วยภาพของไหม ผู้หญิงที่ยอมทนคำดูถูก อดทนกับทุกอย่าง เพื่อรอยยิ้มของลูกชายเล็กๆที่เธอรักสุดหัวใจ พ่อครับพ่อ เสียงร้องพีทวิ่งมาจากข้างล่าง มือเล็กถือกล่องข้าวที่เพิ่งตกพื้น ข้าวกระจายเลอะไปหมด แม่ลื่นแล้วกล่องข้าวหล่น แม่ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ผมกลัว พ่อไปดูเดี๋ยวนี้แหละ ในครัว ไหมกำลังเช็ดพื้น และเก็บเศษข้าวที่หล่นบนพื้น ปราบรีบเดินเข้าไปใกล้ เธอโอเคไหม แค่ลื่นค่ะ ไม่เป็นไรหรอก ต้องให้ฉันซื้อรองเท้ากันลื่นให้หรือเปล่า จะได้ไม่ต้องล้มซ้ำอีก เสียงของเขาแม้จะดูเรียบ แต่แฝงความห่วงใยชัดเจน ไหมเงยหน้ามองแววตานั้นก่อนจะยิ้มบางๆ ขอบคุณมากที่เป็นห่วง เย็นวันนั้นขณะทุกคนทานข้าวพร้อมหน้า คุณนวลเหลือบตามองไหม ที่ตักข้าวให้ลูกและสามีอย่างเอาใจใส่ คืนนั้นไหมยืนตากผ้าอยู่หลังบ้าน สายลมเย็นปะทะแก้มเบาๆ เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า แล้วต้องสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงปราบเดินเข้ามา ยังไม่เข้านอนอีกเหรอ ฉันขอตากผ้าอีกนิดเดียวจ้ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอับฝน ทำทุกอย่างเองจนเหนื่อย เธอไม่เคยขออะไรเลยนะไหม เธอยิ้มบางๆ ฉันขอในใจจ้ะ ขอให้ลูกมีบ้านที่อบอุ่น แค่นั้นก็พอ ปราบมองหน้าเธอในแสงสลัว แววตาเขาอ่อนลงกว่าที่เคย ถ้าฉันบอกว่าเธอไม่ได้อยู่ที่นี่แค่เพราะข้อตกลงล่ะ ไหมนิ่งไป หัวใจเต้นแรงขึ้นเล็กน้อย คุณหมายความว่า ฉันแค่ยังไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆ คือทุกครั้งที่เห็นเธอยิ้ม ฉันรู้สึกดีอย่างประหลาด ไหมเม้มปากแน่น ไม่รู้ว่าจะตอบอะไรดี ได้แค่ก้มหน้าซ่อนสีแก้มที่เริ่มแดงเรื่อยๆ เช้าวันถัดมา คุณนวลแอบยืนมองลูกชายและสะใภ้จากระเบียงด้านบน ปราบช่วยไหมหิ้วตะกร้าผ้า ส่งข้าวส่งน้ำอย่างเต็มใจ เธอกำหมัดแน่น เริ่มเปลี่ยนไปแล้วจริงๆ แม่ลูกติดแบบเธอจะมากลุ้มใจลูกชายแม่ไม่ได้ง่ายๆหรอก เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นหน้าบ้านในบ่ายวันหนึ่ง รถเก๋งสีมันวาวแล่นเข้ามาจอดหน้าประตูไร่ ปราบยืนพรวนดินอยู่ไม่ไกล เขาเหลือบตามองก่อนจะเดินเข้าไปใกล้ จากรถชายแต่งตัวภูมิฐานในวัย30กว่าๆเปิดประตูลงมาอย่างมั่นใจ มือจับกระเป๋าแบรนด์เนมหรู อีกด้านคือหญิงสาวใบหน้าแต่งจัดยืนข้างกัน ขอโทษนะครับ ที่นี่ใช่บ้านของไหมหรือเปล่า ปราบขมวดคิ้ว คุณเป็นใคร ผมชื่อดนัยครับ เป็นพ่อของเด็กที่ชื่อพีทคำพูดนั้นแทงใจปราบจนชะงักไปชั่วครู่ ภายในบ้านไหมยืนหน้าซีดเผือด เมื่อลูกจ้างมาแจ้งว่าดนัยมาหา มือเย็นเฉียบ ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอสูดลมหายใจลึกๆ ก่อนจะเดินออกมาเจออดีตสามีที่เคยทิ้งเธอกับลูกอย่างไม่ใยดี ไหมเราต้องคุยกันดนัยเอ่ยด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่มีอะไรต้องคุยแล้ว ฉันกับลูกอยู่ของเราได้ เธออยู่ได้ แต่ลูกเป็นลูกของฉัน เขายังใช้นามสกุลฉันอยู่ และฉันกับภรรยาใหม่พร้อมดูแลเขาอย่างดีที่สุด ปราบเดินเข้ามาพร้อมน้ำเสียงเรียบเย็น คุณหายไป5 ปี ไม่เคยเหลียวแลลูก และวันนี้อยู่ๆจะมาเอาคืนแบบนี้ มันไม่ง่ายหรอก แล้วคุณเป็นใครถึงมายุ่งเรื่องนี้ ผมเป็นสามีของไหม และเป็นพ่อของพิษในทุกวันตลอดหลายปีที่ผ่านมา เรื่องราวลุกลามจนดนัยยื่นฟ้องร้องขอสิทธิ์เลี้ยงดูน้องพีทโดยใช้ข้ออ้างทางกฎหมายว่าเรื่องนามสกุลและสายเลือดไหมแทบทรุดตัวเมื่อได้รับจดหมายจากศาล เธอนั่งกอดแฟ้มเอกสารแน่น น้ำตาไหลเงียบๆบนระเบียงบ้าน ปราบเดินเข้ามา เห็นสีหน้าเธอก็ใจหาย ไหม ฉันทำให้พีทต้องตกอยู่ในปัญหาแบบนี้ เพราะฉันไม่มีอะไรเลย ไม่มีแม้แต่สิทธิ์ในตัวลูก เธอไม่ได้มีอะไร เธอมีหัวใจที่เลี้ยงลูกมาด้วยรัก ผมจะไม่ยอมให้ใครพรากลูกไปจากเธอแน่นอน เธอมองหน้าเขา แววตานั้นหนักแน่นจนเธอรู้สึกเหมือนมีกำลังใจกลับมาอีกครั้ง ในวันขึ้นศาล บรรยากาศเต็มไปด้วยความกดดัน ดนัยนั่งข้างภรรยาใหม่อย่างมั่นใจ ส่วนไหมกุมมือลูกไว้แน่น ปราบนั่งอยู่ด้านข้างไม่ห่าง สวมเสื้อเชิ้ตเรียบง่ายแต่ท่าทีสงบนิ่ง ผู้พิพากษาเริ่มไต่สวนหลักฐาน ฝ่ายดนัยชี้ว่าตนมีฐานะมั่นคง บ้านหลังใหญ่ และสามารถส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆได้ แต่เมื่อถึงตาของปราบเขาลุกขึ้นกล่าวอย่างชัดเจน ผมไม่ใช่พ่อแท้ๆของพีทแต่ผมเป็นพ่อที่อยู่กับเขาทุกวัน ดูแลเขาเมื่อไม่สบาย รอเขาหน้าห้องเรียน พาเขาไปหาหมอ กอดเขาเมื่อฝันร้าย ผู้พิพากษาหันไปถามน้องพีทที่นั่งอยู่ข้างแม่ หนูอยากอยู่กับใครครับ เด็กชายเงยหน้าขึ้นอย่างมั่นใจ ผมอยากอยู่กับแม่ แล้วพ่อปราบครับ เขาเป็นพ่อของผมจริงๆ ศาลเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะมีคำสั่งชั่วคราวให้สิทธิการดูแลยังอยู่กับไหม หลังจากออกจากศาลไหมน้ำตาไหลพราก เธอกอดลูกไว้แน่น แล้วหันไปมองปราบ ขอบคุณนะคะ ถ้าไม่มีคุณ ฉันกับพีทคงแพ้ไปแล้ว เราสามคนไม่มีคำว่าแพ้ ถ้ายังอยู่ด้วยกัน คำพูดเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมาย ทำให้ไหมต้องเบือนหน้าหลบสายตาเขา เพราะกลัวว่าหัวใจจะเผลอเต้นแรงเกินไปอีกครั้ง ดนัยลุกขึ้นด้วยใบหน้าไม่พอใจ ก่อนจะหันมาพูดกับไหมเป็นครั้งสุดท้าย เธอโชคดีที่มีผู้ชายอย่างเขาอยู่ข้างๆ อย่าให้ลูกต้องเสียใจแบบที่ฉันเคยทำไว้ แล้วเขาก็เดินจากไปพร้อมภรรยาใหม่ ทิ้งไว้เพียงเงารอยแผลในอดีตไว้เบื้องหลัง ระหว่างทางกลับบ้าน คุณนวลนั่งอยู่หลังรถเงียบๆ ไม่มีถ้อยคำใดๆออกจากปากเธอเลยตลอดทาง จนกระทั่งปราบจอดรถหน้าไร่ และทุกคนกำลังจะลงจากรถ คุณนวลก็พูดขึ้นเบาๆ วันนั้นแม่มองไหมเป็นผู้หญิงที่มาแทรกครอบครัวเรา วันนี้แม่ขอโทษ ไหมหันควับ น้ำตาเอ่อขึ้นมาโดยไม่ทันตั้งตัว คุณนวลยิ้มบางๆ ก่อนจะเดินไปหาน้องพีทและลูบหัวเบาๆ ยายไม่เก่งเรื่องคำพูด แต่ยายจะพยายามเป็นคนที่หลานรัก ได้เหมือนที่หลานรักแม่กับพ่อเขา น้องพีทยิ้มกว้าง แล้วโผเข้ากอดคุณย่า ไหมยกมือไหว้ด้วยน้ำตาซึม ส่วนปราบมองภาพตรงหน้าแล้วอดไม่ได้ที่จะยิ้มอย่างโล่งใจ เพราะในที่สุดความจริงจากหัวใจก็ได้เปลี่ยนความคิดของคนที่เคยไม่ยอมรับ ให้กลายเป็นความรักอย่างแท้จริง เสียงนกร้องท่ามกลางแสงแดดยามเช้า สาดส่องทั่วไร่ชา หมอกบางคลอเคลียยอดใบ ไหมยืนอยู่ตรงหน้าบ้านไม้ยกพื้น จับผ้ากันเปื้อนเบาๆอย่างเหม่อลอย หลายเดือนผ่านไป นับจากวันที่ศาลตัดสินให้เธอได้สิทธิ์เลี้ยงดูลูกอย่างเต็มตัว และนับจากวันที่คุณนวลเริ่มเปลี่ยนไป แม่ครับ แม่ดูสิ คุณย่าซื้อน้ำเต้าหู้มาให้ผมด้วย เสียงพีทร้องรั่น ขณะวิ่งมาพร้อมถุงน้ำเต้าหู้ร้อนๆ ย่าเขาว่าเด็กแข็งแรงต้องกินทุกเช้าเลยนะครับ ไหมยิ้มบางๆ มองลูกชายอย่างปลาบปลื้ม ก่อนจะเหลือบตามองไปยังคุณนวลที่ยืนยิ้มอยู่ไม่ไกลนัก สายตาอ่อนโยนกว่าที่เคยเห็นนักต่อนัก ขอบคุณนะคะคุณแม่ ไม่ต้องขอบคุณหรอกจ้ะ แม่แค่ทำหน้าที่ของยายคนหนึ่งเท่านั้นเอง หนูไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ยินคำนี้จากปากคุณแม่เลยจ้ะ แม่ก็ไม่เคยคิดว่าผู้หญิงคนหนึ่งจะเปลี่ยนใจแม่ได้ด้วยความดีล้วนๆ คำพูดของคุณนวลทำให้ไหมน้ำตาคลอ แต่เธอยิ้มอย่างคนที่หัวใจได้รับการยอมรับอย่างแท้จริง เย็นวันนั้น ปราบพาไหมมาที่ลานกว้างท้ายไร่ใต้ต้นไม้ใหญ่ที่เคยเป็นมุมโปรดของพีท เขาปูเสื่อเล็กๆ มีตะกร้าอาหารอยู่ข้างๆ และแสงแดดยามเย็นอาบผิวใบไม้เป็นประกาย เรียกหนูมาดูพระอาทิตย์ตกเด้อจ๊ะ ก็ดูพระอาทิตย์แล้วก็ดูหน้าคนที่ผมรักไปด้วย ไหมชะงักใจเต้นแรงอย่างห้ามไม่อยู่ ปราบหยิบกล่องเล็กๆจากกระเป๋าเสื้อ แล้วค่อยๆเปิดออก ภายในเป็นแหวนเรียบง่าย แต่วางอยู่บนผ้ากำมะหยี่อย่างประณีต ไหม เราเคยแต่งงานกันแล้วครั้งหนึ่ง ด้วยเหตุผลที่มันไม่ใช่ความรัก แต่ครั้งนี้ผมอยากขอแต่งงานอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะแม่ผม ไม่ใช่เพราะลูก แต่ผมรักคุณนะ ไหมกลั้นน้ำตาไม่อยู่ น้ำใสๆไหลอาบแก้ม ขณะเธอยิ้มทั้งที่เสียงสั่น นี่มันฝันไปหรือเปล่าจ๊ะ ถ้าฝัน ผมจะขอฝันแบบนี้ทุกวัน ฉันตกลงจ้ะ ปราบสวมแหวนให้เธอเบาๆ แล้วกอดเธอไว้แน่น ใต้ต้นไม้กลางไร่ที่พวกเขาเคยพบกันครั้งแรก วันแต่งงานจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายในไร่ชา ท่ามกลางต้นไม้ใบหญ้า และรอยยิ้มจากคนงานในไร่ ที่เปรียบเสมือนครอบครัวใหญ่ พีชใส่สูทตัวจิ๋วอีกครั้ง วิ่งร่าเริงทั่วงาน วันนี้แม่เป็นเจ้าสาว และผมก็จะเป็นเจ้าตัวแสบ พีท ไหมหัวเราะและจับมือลูกไว้แน่น แม่มีความสุขไหมครับ มีความสุขที่สุดเลยลูก คุณนวลเดินเข้ามาหาไหม ที่ยืนอยู่ข้างเวทีอย่างเงียบๆ แล้วจับมือลูกสะใภ้แน่น แม่ดีใจที่ตัดสินใจเปิดใจ ขอบใจที่ไม่เคยทิ้งพีช ขอบใจที่ไม่เคยทิ้งปราบ และไม่เคยทิ้งแม่ด้วย ไหมยิ้ม น้ำตาคลออีกครั้ง ก่อนจะโอบกอดแม่สามีอย่างแนบแน่น จากวันนั้นข้อตกลงที่เคยมีระหว่างปราบกับไหม ก็กลายเป็นเพียงอดีต สิ่งที่เหลืออยู่คือครอบครัวหนึ่งที่เกิดจากความเข้าใจ อดทน และรักแท้ ที่ไม่ต้องอาศัยคำพูดหวานใดๆ แค่สายตาก็รู้แล้วว่า หัวใจมันเปลี่ยนไปตลอดกาล